พระวาจาทรงชีวิตเดือนกันยายน 2024 จงปฏิบัติตามพระวาจา มิใช่เพียงแต่ฟัง ซึ่งเท่ากับหลอกตนเอง จากจดหมายนักบุญยากอบบทที่ 1 ข้อ 22 หัวข้อเรื่องการฟังพระวาจา และนำไปปฏิบัติ เป็นเรื่องที่ผู้เขียนจดหมายกล่าวเน้นในพระวาจาเดือนนี้ ในจดหมายนี้ยังมีข้อความอีกว่า ส่วนผู้ที่พิจารณาบทบัญญัติแห่งอิสรภาพ และยึดมั่นในบัญญัตินั้น มิใช่ฟังแล้วลืม แต่ฟังแล้วนำไปปฏิบัติตาม ผู้นั้นย่อมประสบความสุขในการปฏิบัตินั้น การพยายามที่จะรู้จักพระวาจาของพระเจ้าและนำไปปฏิบัติ จะช่วยให้เป็นอิสระ และนำความยินดีมาให้ เราพูดได้ว่าพระวาจาของเดือนนี้ให้เหตุผลกับเราด้วยว่า ทำไมเราจะต้องนำพระวาจาไปปฏิบัติ บัดนี้ได้แผ่ขยายไปทั่วโลก เดิมทีเรามีพระวาจาอาทิตย์ละครั้ง ต่อมาเราปรับเปลี่ยนเป็นเดือนละครั้ง chiaralubich เป็นผู้นำพระวาจามาจากพระคัมภีร์ และให้คำอธิบาย เรามีการพบปะกัน พูดคุยแบ่งปันกันว่า เมื่อเรานำพระวาจามาปฏิบัติ ก็จะเกิดผลในชีวิตของเรา และก่อให้เกิดกลุ่มผู้คนที่ร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวกัน เป็นเสมือนเมล็ดพันธุ์ที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางสังคม แม้จะเป็นวิธีที่เรียบง่ายไม่ซับซ้อน แต่วิธีการนี้ช่วยให้ค้นพบพลังของพระวาจาของพระเจ้าในคริสตชนปัจจุบัน นี่เป็นรูปแบบใหม่ของการเจริญชีวิตพระวาจา และนำผลที่เกิดขึ้นมาเล่าสู่กันฟัง จงปฏิบัติตามพระวาจา มิใช่เพียงแต่ฟัง ซึ่งเท่ากับหลอกตนเอง บทจดหมายของนักบุญยากอบ ได้นำพระวาจาที่พระเยซูเจ้าทรงประกาศมาบอกเรา เพื่อเราจะได้นำมาเจริญชีวิต และจะได้มีประสบการณ์เดียวกับพระอาณาจักรสวรรค์ที่อยู่ท่ามกลางเรา พระองค์ตรัสว่า เป็นบุญของผู้ที่ฟังพระวาจาและปฏิบัติตาม พระองค์ทรงถือว่า ผู้ที่ฟังพระวาจาและนำไปปฏิบัติ เป็นพี่น้อง เป็นมารดาของพระองค์ ทรงเปรียบเทียบกับเมล็ดข้าวที่ตกลงในดินดี คือผู้ที่ฟังพระวาจาด้วยความใจกว้าง และรักษาพระวาจาไว้ พระวาจาจะเกิดผลจากความภาคเพียรของเขา ในพระวาจาทุกคำ พระเยซูเจ้าทรงเผยให้เราได้เห็นความรักที่ทรงมีต่อเรา chiaralubich ได้กล่าวว่า ดังนั้นเราจงรับมาเป็นเลือดเป็นเนื้อของเรา ทำให้กลายเป็นวาจาของเรา และเราจะเห็นว่า เมื่อเรานำมาเจริญชีวิต พลังแห่งชีวิตจะเกิดขึ้นอย่างไร ไม่ว่าในตัวเราและกับผู้ที่อยู่รอบข้าง พวกเราจงรักพระวรสาร จนกระทั่งว่าตัวตนของเราเปลี่ยนแปลงไป และคนรอบข้างก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วย จงปฏิบัติตามพระวาจา มิใช่เพียงแต่ฟัง ซึ่งเท่ากับหลอกตนเอง เราจะนำพระวาจานี้มาปฏิบัติได้อย่างไร ให้เรามองไปยังเพื่อนพี่น้องรอบข้างตัวเรา และพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือกับทุกคนที่มีความต้องการ ไม่ว่าในเรื่องเล็กหรือใหญ่ เราจงช่วยเปลี่ยนแปลงโครงสร้างที่อยุติธรรมของสังคม ต่อต้านความรุนแรง ส่งเสริมสันติ และการคืนดี ส่งเสริมการตระหนักรู้ของผู้คน และก่อกิจกรรมรักโลกของเรา เช่นนี้ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา และในชุมชนที่เราอาศัยอยู่ รวมทั้งในที่ที่เราทำงานด้วย ความรักแสดงออกได้ผ่านทางกิจกรรมเพื่อสังคม หรือในทางการเมือง ซึ่งมีส่วนเปลี่ยนแปลงโลกให้ดีขึ้น กลุ่มโฟโกลาเรกลุ่มเล็กๆในประเทศเปรู ได้ทำโครงการสำหรับคนไร้ที่พึ่ง พวกเขาสร้างศูนย์ผู้สูงอายุ ให้ชื่อศูนย์ตามชื่อผู้ตั้งคณะ อยู่ที่เมืองลามูด ในเขตอเมซอน ประเทศเปรู ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความสูงกว่าระดับน้ำทะเล 2,330 เมตร ศูนย์นี้เริ่มเปิดในช่วงโรคระบาดโควิดพอดี เปิดรับผู้สูงอายุที่อยู่โดดเดี่ยวรวม 50 คน ตัวบ้าน เครื่องใช้ ถ้วยชาม รวมทั้งอาหาร ได้รับมาจากชุมชนรอบข้าง เป็นงานที่ท้าทายมาก อุปสรรคและความยากลำบากก็ย่อมมี เราฉลองครบ1 ปีของการเปิดศูนย์ในเดือนมีนาคม พ.ศ. 2565 เราต้อนรับทุกคนที่มาร่วมงานฉลอง มีบรรดานักการเมืองและอาสาสมัครคนใหม่ๆ มีทั้งผู้ใหญ่และเด็กที่อยากมาดูแลผู้สูงอายุ นับเป็นการเปิดครอบครัวให้ขยายใหญ่ขึ้น จงปฏิบัติตามพระวาจา มิใช่เพียงแต่ฟัง ซึ่งเท่ากับหลอกตนเอง โดยแพทริเซีย มาโซลาและทีมงานพระวาจาทรงชีวิต